เดี๋ยวฉันจัดการเอง
ไปเลย
เดี๋ยวคราวนี้จะใส่ให้ยับเลย
ไปเลย
ใส่ให้โหนกมันหน้าเนี่ยมันหักลงมาอย่างนี้เลย
เออ สีเหลือง
Yellow
สีเหลือง
Yellow สีเหลือง
Yellow
สีเหลือง
Yellow
สีเหลือง
Yellow
พร้อมนะครับ
พี่วิทย์พี่วิทย์
ตัว
พี่วิทย์ เอาเลย
เอ้ยนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย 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 จังไดบังเอิญฮะอยู่ซื้อได้แม่นบ่เบิดทางสู่แล้วแม่นบ่ได้
สะใจจริงโว้ยเป็นจังใดมาวินฮะคอยแค่หลอกให้เจ้าตายใจวันนี้ตายอีหลีหวาน ชมพู่
อ้าวเอาเป็นว่าสีชมพูชนะไปหนึ่งศูนย์
ตาพี่แล้วสินะ
ใช่ค่ะ
สีเหลืองคนต่อไปเตรียมตัวได้เลยครับ อ้าวขึ้นมา
เร็วๆลีลาอะไร โอ้โหโอ้โหโอ้โห
นี่ พี่คิดว่าจะจัดการผมได้ง่ายๆเหรอ ความไวเนี่ย มันเป็นเรื่องของปีศาจเว้ย
ขี้โม้ขี้โม้นะฮะมาเลยมาเลยมา
เอาเลยครับ
สักหน่อยไหมล่ะ
ท้าทาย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 
สิตามลูกยอบอบอได้แอมข่อยดอก
เอาละครับเอาละครับ
เอ้า ดาวมาเชียร์ด้วยเหรอ
เจ้าหน้าหมู
หน้าหมู
โอ้ยมีคนโกงอ่ะ
ไอ้น้องอย่าเรียกว่าโกงเว้ยเขาเรียกว่าแท็กติกของคนฉลาด
ตกไปแบบนี้ก็เท่ากับว่าเกมที่สองสีชมพูเป็นฝ่ายชนะนะครับ เอาแล้วเท่ากับว่าตอนนี้ทีมสีเหลืองยังเหลือนักกีฬาอีกหนึ่งคนงั้นนักกีฬาขึ้นมาเลย
เชอฟังนะ เชอเชื่อพี่ เชอไม่มีทางสู้พี่เอิร์ธได้หรอกเธอยอมแพ้ดีกว่า
เชอมั่นใจค่ะว่าเชอสู้ได้ เชอจะทำให้พี่เอิร์ธรู้จักคำว่าแพ้เอง
เอาอะไรมามั่นใจเราอะฮะ
อะไรไม่ต้องห่วงรีบไม่ต้อง
พี่เอิร์ธไม่กล้าทำร้ายเชอหรอกค่ะ เชอ จะใช้ไม้อ่อนสยบไม้แข็ง
เอาเฮ้ยปรบมือให้เขาไปเลย ขอเสียงปรบมือให้นักกีฬาทีมสีเหลืองหน่อยครับ
สีเหลืองขอเสียงหน่อย
สีชมพูขอเสียงหน่อย
เริ่มได้
พี่ไม่ออมมือนะคะลูก
พี่เอิร์ธคะ
ขา
ขอบคุณนะคะ ที่เลี้ยงดูเชอมา สิ่งที่พี่เอิร์ธสั่งสอนเชอยังอยู่ในใจเชอเสมอ เพลงที่พี่เอิร์ธร้องกล่อมเชอ เชอยังจำได้ดีค่ะ นอนสาลาหลับตาแม่สิกล่อม เจ้าบ่นอนบ่ให้กินกล้วย แม่ไปหวยหาสอนปลาซิวเก็บผักตี พี่เอิร์ธอ่ะ
น้องเชอขาแท็กติกแบบเนี้ยลูกไม้แบบเนี้ยตื้นๆเนี่ยใช้กับพี่เอิร์ธไม่ได้หรอกค่ะลูก
อยู่คนเดียวก็ฟันฟันมันก็ฟรีฟรี